สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็ สิพาท่านผู้ชมมาขอโตโชคลาภนำพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็มา เฮ็ด สานกระตากระมองเนาะเพิ่นสิเฮ็ดแนวเตรียมสอยดาว วันที่8ที่9อยู่วัดคำเลาะเนาะครับ เพิ่นเฮ็ดเขียงก็มีเนาะครับสานของสาน ทุกอย่างเนาะครับเพิ่นกำลังแต่งเตรียม สถานที่หม่องที่สอยดาวเนาะครับ ทางพุ่นกับผู้คนเจ้าเพิ่นก็กางเต็นท์คือกันเนาะ เพิ่นกางเต็นท์อยู่ทางเฮ็ดผาแสลม เวลาคนมาก็สิบ่ได้ฮ้อนเนาะเอาเก้าอี้ไปตั้ง ครูบาอาจารย์มาทางบ้าน หน่อยนะดูนเนาะครับเพิ่นมาซอยกัน ทีมงานของเพิ่นเนาะ เมื่อวานนี้ก็ทาง ด่านแม็กก็มาครับเมื่อวานนี้ ทั้งหมดเมื่อวานนี้11องค์เนาะเห็นมื้อนี้ที่มาโฮมกันหรือบ่เนาะ ครับที่พาท่านผู้ชมมาขอตัวโชคลาภนำพ่อใหญ่เนาะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดบ่ งวดนี้เนาะ สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ
ครับครับ
มีตัวโชคลาภมา ปันลูกปันหลานจักตัวบ่เนาะ
มื้อวานนี่ไป <coughs> ส่งสการ พี่น้องอยู่บ้านหนองกุงใหญ่ บาดนี้มีนางหนึ่งเล่ามาขายลอตเตอรี่ หมดไม่ลิ้น เหลืออยู่หั่นสองแผ่น
โอ้
เออ
พอดีพ่อใหญ่เอานี่บ่
เลยเอามานี่ล่ะ
โอ้วันที่ถือรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าเนาะ <laughs> ว่านี่แต่เก่าส่วนมากมีใบเดียว
029
029สิครับ
660
โอ้ 60
เออ 029660เออ มันเหลือสองใบ เอาเลย เออ
โอ้คู่เป็นคู่เลยบ่
เป็นคู่
โอ้
เออ
โอ้ขอให้โชคให้หมานเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับครับครับ
เพราะว่าใบสุดท้ายแต่เก่ามันหมานเด้แต่เก่า
เออใบสุดท้ายคัก
โอ้ยให้โชคให้หมานเนาะพ่อใหญ่เนาะ12 ล้าน
เก็บได้แต่บ่ให้ไผเด้อ
ที่ยากขึ้นลงขึ้นศาลนี่ติ
ขึ้นโลกขึ้นศาลอีกเด้อ
<laughs>
บ่พกสมุดน้อยแน่เงินก็ได้จักมาจะไสมาจะไส
หาได้ยากเด้อใบเดียวเหลือใบเดียวนี่
บ่ยากเลย อันบ่เพิ่นเงินนั่นว่าบ่มีเหีย
บ่เหียอยู่แล้วจักเงินอีหยังเนาะ
บ่แม่น มันอยู่คนละช่องอยู่ เออมันอยู่คนละช่อง
อันนี้ค่าหนึ่งอันนั้นค่าหนึ่งติ <coughs> บางหัน อะไรพ่อใหญ่ครับเพื่ออีกกันนะ พี่น้องครับท่านผู้ชมคือพ่อใหญ่เพิ่น ไปส่งสการ ญาติพี่น้องอยู่ทางมันนงใหญ่เนาะเพิ่นก็เลยว่า ผู้เขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่ก็เหลือใบเดียวคู่เดียวอยู่แล้วว่าซั่น
เหลือคู่เดียว
เหลือคู่เดียวล้วนเลยเนาะเพิ่นก็เลยว่าบัดเทียเป็นจังบุญเนาะแต่เก่าส่วนมากก็เหลือใบเดียว สอบอยากเป็นเนาะ
เออ
บาดนี้เพิ่นเลยเห็นเหลือใบเดียวอีหลีเพิ่นก็เลยเอาว่าซั่น ก็มีหกเนาะ 660ครับ 3 ตัว
เลขท้ายนี่ ท้ายสามตัว
ทั้งหมดนี่ก็029660เนาะครับ3ตัวก็660เนาะครับท่านผู้ชม มาลุ้นน้ำเพิ่นเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็ ขอให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่น ตะเกานี่ก็เหลือใบเดียวนี่สอบอยากได้12 ล้านมันเรียกขันเพิ่นถึงเนาะครับเนาะ12 ล้าน เพราะว่าอันนี้เป็นของจริงเนาะครับบ่ของปลอมเอามาเว้า อันนี้เพิ่นไปส่งสการว่านนี่เนาะ
ครับ
ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อเบิ่งเอาคักเด้อนี่ล่ะตัวพ่อใหญ่ได้เนาะ660วันที่1 เมษายน ครับพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆครับ คือพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปเอามาเพิ่นก็เลย ก็ได้ตัวนี้เนาะ ก็บ่แม่นในความฝันแต่เขาเจ้ามาขาย
เป็นบังเอิญ
เป็นบังเอิญเขามาขายว่าซั่น ก็เลยบ่ได้มักดอกแต่ว่าเห็นใบเดียวก็เลยมักตัวเนาะคันเหลือใบเดียว 12 ล้าน6 ล้านไปติบ่อยากได้เนาะ บ่มักก็ได้มักแล้วเหลือใบเดียวเนาะหาได้ยากเด้เนาะ ส่วนที่พ่อ660เนาะครับท่านผู้ชม660เลข3ตัว <coughs> ครับมื้อนี้ก็คือ พระคุณเจ้ามาหลายๆหม่องหลายๆบอนเพิ่นก็มา ซอยกลางผ้าสแลม
มาช่วยกันเนี่ยช่วยการช่วยงาน
เพื่อที่เป็นบุญเนาะ เพื่อที่เป็นบุญ บุญก็คือบุญเทพระเนาะเทพระแล้วก็มีกองหด แล้วก็ มีซอยดาวพร้อมเนาะครับ
น้องแจ้งนี่พี่ไส้ ท่านพระครูอยู่ในวัด
โอ้ครับ สวัสดีครับ
ว่านี่บ่ได้มา
ไปงานใหม่งาน นั่น
ข่อยมาบ่เห็นเจ้าแม่ก็สิว่า
ไปงาน ป่า
พระอาจารย์
โอ้ไปงานนั่นส่งสการโอ้
พระป่าครับ
อันตราย บ้านหนองกุงใหญ่ ซุ่มพี่น้อง สารวัตรโอ้เนี่ย
บ่ <laughs> ได้บ่พ่อใหญ่ <laughs> ได้ตัวดิดตัวเด็ดตัวดีบ่ได้ตัวเด็ดบ่ฝากบ่ <laughs>
หูบ่เก่งปานใด
ครับถามพ่อใหญ่ผู้เพิ่นมาว่าหั่นเพิ่นก็หูหนวกเนาะเพิ่นบ่ได้ยิน ก็เลยบ่ได้เนาะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมลงไปเบิ่งผลงานคือช่วงนี้ก็ปั้นนกยูงอยู่ทางใต้เนาะครับเนาะ พาท่านผู้ชมลงไปทางใต้ ไปเบิ่งสถานที่หม่องปั้นเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมก็คือ พ่อใหญ่เหรียญ บ้านหนองแซงเนาะครับเนาะ เพิ่น ไปส่งสการญาติเพิ่นอยู่บ้านหนองใหญ่ คือพอดีเพิ่นก็ บังเอิญเห็น ผู้มาขายลอตเตอรี่เนาะ ก็เหลือใบเดียวว่าซั่นเหลือใบเดียวเนาะเพิ่นว่า เหลือคู่เดียวนั่นล่ะ เพิ่นก็เลย จังใดเนาะ ว่าบ่ฝันเลยเห็นใบเดียวเพิ่นก็เลยขอซื้อนำเพิ่น นำผู้เขาเจ้ามาขายเนาะมาพี่มาพี่ว่าซั่นเพิ่นว่า ควักเอาเพิ่นก็ย่างเข้ามาไวๆมาหาเพิ่นผู้เดียวว่าซั่น ก็บ่มีผู้ใดอยากได้หรอกมีเพิ่นได้เอาผู้เดียวเนาะได้ใบ ที่เพิ่นได้เนาะครับคือ660เนาะครับ660พ.ศ. 66นี่ถ้าหากเอาเลข0ใส่ก็ได้คือกันเนาะแต่อันนี้ก็660เพิ่นได้เนาะ3ตัวเลขท้ายเนาะ วันที่1 เมษายนมาลุ้นนำกันครับวันที่1 เมษายนเนาะ เพราะว่า เพิ่นได้โดยบังเอิญเนาะครับมีผู้มาขาย ลอตเตอรี่ก็เหลือใบเดียวคู่เดียว อยู่บ้านหนองใหญ่เนาะ เพิ่นก็เลย ได้บางเที่ยบางที่เป็นโชคเป็นลาภของเพิ่นเนาะ ก็มาลุ้นนำเพิ่นเด้อครับเด้อวันที่1 เมษายนเนาะ ขณะนี้ก็ เฮ็ดนกยูงเนาะครับปั้นนกยูงใหญ่ ก็บ่ทันได้ใส่หน่วยตาเนาะครับทันได้แต่งสีแต่งหยังเนาะ ด้านขาก็ยังทันได้โป้เนาะยังทันได้แต่ง ทันได้เก็บรายละเอียดเนาะครับ ห้องก็ปั้น ด้านหน้าแล้วเมื่อวานนี้เนาะ ก็สิได้เฮ็ดด้านหลังอีกเนาะครับบาดนี้เนาะ เฮ็ดด้านหลังแล้วก็ สิได้เก็บรายละเอียดส่วนต่างๆขณะนี้ก็อยู่วัดคำเลาะเนาะครับวัดคำเลาะ ปั้นนกยูงใหญ่วัดคำเลาะขณะนี้เนาะ ก็ห้องก็ลงมาจากศาลาคือไปกินข้าว พระคุณเจ้าเพิ่นเอื้อเอิ้นไปกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วก็เลยย่างมาหาพ่อใหญ่เหรียญเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นไปส่งสการว่านบ่เห็นเพิ่นเลยถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าไปส่งสการพี่น้องเพิ่นอยู่หนองใหญ่ซั่น ก็พอดีมีผู้มาขายลอตเตอรี่ เหลือคู่เดียวว่าซั่นเพิ่นว่า เหลือคู่เดียวก็คือ660นี่เนาะครับท่านผู้ชม เหลือคู่เดียวเพิ่นว่าเนาะก็เลยได้ ซื้อบางเที่ยบางที่ได้12 ล้านคือเขาว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ขอให้เป็นจังบุญเนาะครับพ่อใหญ่ก็ดีให้เพิ่นได้สร้างวัดสร้างว่าไปเรื่อยเพิ่นก็มักสร้างเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็มา สานกระตากระมองของเพิ่นก็หยังของเพิ่น เพื่อที่ให้ญาติธรรมมาซอยดาว เมื่อวันที่8ครับวันที่8โฮม ซอยดาวแล้วก็พี่หด ครูบาอาจารย์อยู่นี่ล่ะก็ที่เทพระพร้อมเนาะ ปางเจ้าจักรพรรดิ แล้วก็ มีสอยดาว ทั้งเทพระทั้งหดพร้อมว่าซั่นมื้อนั้นเนาะ วันที่ 8 ท่านผู้ชมอยากมาก็เชิญนะครับเด้อมาทำบุญนำเพิ่นที่วัดคำเลาะเนาะ วัดคำเลาะก็บ่ไกลครับจากหนองแซงออกมา ก็แวะซ้ายเนาะครับมีก่อนหนองแซงออกมาเป็นกิโลหนึ่ง2 กิโลกิโลหนึ่งนี่ละก็เห็นธงทางซ้ายมือก็แวะเข้ามาตามนั้นเนาะครับ เพราะว่าวัดคำเลาะเพิ่นก็อยู่ในแหนงหน่อย เพิ่นกำลังสร้างเนาะครับ บารมีเพิ่นกำลังเกิดบารมีเพิ่นกำลังสร้างเนาะครับเป็นพระปู่ทวดแล้วก็ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่อง ก็ พระศิวลีเนาะก็หลายอย่างอยู่ครับ คือเพิ่นมีบารมีกำลังมีบารมีบารมีเพิ่นกำลัง ก็เกิดไปเรื่อยเนาะเพิ่นก็เลยสร้างไปเรื่อย ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังสร้างนกยูงอีก แล้วก็ที่มีหลายอย่างอยู่ครับแล้วนกยูงแต่ว่าเอาปีละอย่างเพิ่นว่าเนาะ หาเงินได้ปีละอย่าง ต่อไปก็ จากนี้ไปเนาะแอดก็สิได้ไปทางโพ้นทางด่านเมก ไปทางด่านเมกแล้วก็ติมาวัดน้อยนาดูน ปั้นท้าวเวสสุวรรณ9 เม็ดเนาะครับ บ้านน้อยนาดูนเนาะออกจากด่านเมกแล้ว ก็สิได้ จังสิได้ย้าย ไปทางดงสมบูรณ์ทางอำเภอท่าคันโทอีกเนาะครับเนาะจังสิได้ย้ายไปทางท่าคันโทอีกทีหนึง ครับ มาย้อนกลับมาอีกเนาะครับเนาะมาส้มตัวเด็ดอีกทีหนึง660เนาะครับท่านผู้ชม660ของพ่อใหญ่เหรียญเนาะ คือลอตเตอรี่ที่เหลือคู่เดียวว่าซั่นเขาเจ้าย่างเข้ามาเพิ่นก็เลยเอาเลยเนาะ660อย่าลืมนะครับเด้อสวัสดีครับ